เป็นไงบ้างครับ
นุ่มสบายค่ะ แล้วก็ กระชับ เหมาะกับ สาวๆ หรือใครที่ชอบแบบแนวมินิมอลนะคะ ก็ แนะนำเลยค่ะ
ดูท่าทาง
แล้วก็ ความสูงนะคะเวลาที่เราขับใช่ก็
อ่าท่าทางการนั่ง
มองทางทัศนวิสัยนะคะ โอเค
แต่ว่าเบาะรุ่นนี้ รถคันนี้ปรับสูงต่ำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรับเอนได้
ใช่ปรับเอนได้
เดินหน้าถอยหลังได้
ปรับเอนนอนได้เลย
อืม แต่ว่าไม่ ไม่เตี้ยเนาะ
ใช่ ไม่เตี้ยค่ะนี่ค่ะ
ไม่เตี้ย
เอ่อแพทสูงประมาณร้อยห้าสิบแปดค่ะร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบแปดก็ประมาณนี้จริงๆแล้วท่านั่งที่ดีในการขับรถอะค่ะ
อืม
ควรจะอยู่ประมาณนี้นะคะ
อืม
ประมาณนี้ ก็คือถ้าเรามองเห็นฝากระโปรงก็คือโอเคละนะคะ
อืม
ประมาณนี้
การเหยียบเบรก อ่ะ เกียร์ออโต้ด้วยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวขอ
ใช่ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
ขอฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหม อันนี้เคย เคย เคย เคยไอ้นี่ให้ดูยังเสียงท่อ อะ
เหมือนจะเคยทำไปแล้วนะคะ อี พี แรกๆ
เอาไฟ ไฟหน่อย เออ ไฟไม่เคยเห็นเลย ไฟสวยนะเนี่ย
ไฟใช่ไหมอ่ะ
ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
โอ้โห เฟี้ยวเลยเนี่ย ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย ขอทาง โอ้โห
ไฟเบรก ไฟถอยหลัง
บันได บันได เออ บันไดมาลอง มาลองปีนให้หน่อยดิ สาธิตให้หน่อยสิ
อ่ะเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน แล้วก็มีอันนี้เอานี้ก่อนบันได บันไดตัวนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะ เป็นยึดกับตัวถังรถนะคะ แล้วก็เนี่ยเวลาที่มันใช้ประโยชน์ได้ที่ตรงที่เวลาที่เราจะขึ้นขึ้นของนะคะ
อืม หยิบของ อ่า
ก็จะขึ้น
อันนี้อันนี้เรามารีวิวการใช้รถ Jimny ที่ตกแต่งนะเพื่อนๆว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ใช่ ใช่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น เป็น เป็นรถที่ปล่อยอยู่นะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริง ทุกอย่างอุปกรณ์ที่ติดตั้งลงไปนะคะใช้งานได้จริงหมด
มีคิ้วตัวนี้กันรอยด้วยนะ
ใช่ ใช้งานได้จริง
ตัวนี้คืออะไรเนี่ย แผ่นอะไรเนี่ย
สำหรับเวลาที่แบบเหมือนพอเราไปติดหล่มนะคะ ตัวเนี้ยจริงๆ
ไปติดทรายป่ะ
ใช่ติดทรายหรือ
อ๋อเคยเห็น เคยเห็น
หิมะก็ได้นะคะ มันก็จะ
ถ้าถ้าสมมุติเราไม่
เป็นตัวถาด
อ่า
ดันตรงตรงล้ออะค่ะใช่ให้ให้รถขับเคลื่อนออกไป
ตรงล้อ สมมุติว่าปกติเนี่ยเราก็จะไปหาก้อนหิน
ใช่ ตัวนี้จะเป็นถาดแบบมันกระดกได้นะคะ
อ่า ดีอ่า ตัวนี้แจ๋วแจ๋ว
ใช่ แกะออกมาใช้งานได้
ขอดู ขอดูรีวิวบันไดหลังหน่อย
บันไดหลังใช้งานได้จริงนะคะ
อืม ขึ้นยากไหม
ก็
ขึ้นยากไหม
ขึ้นไม่ยากแต่ก็กลัวเลอะนะคะขออนุญาต
จริงๆควรควรจะมีเก้าอี้เล็ก
ควรจะมีเก้าอี้ แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นคนตัวเล็กๆหน่อยก็มีเก้าอี้ประมาณเตี้ยๆอย่างนี้กำลังดี
ๆอืม
แล้วก็ขึ้นนะคะ
ขึ้นไปยืนได้ไหม
ได้เนี่ยค่ะยืน
แข็งแรงไหม ยืนบนแหลก
แข็งแรง
ยืนบนแหลก
แข็งแรงสบายมาก บนแหลกนะคะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอโทรศัพท์จะตก
อ่า โอ้โห แจ๋วว่ะ อืม
บนแหลก
แจ๋วนะเนี่ย เออ
นี่บนแหลก
แต่ แต่ให้ยืนตรงจุดแบบประมาณจุดมาร์กเนาะ
ใช่ค่ะ บนแหลก อันนี้คือยืนบนแหลกนะ
โอ้ นี่ประมาณแบบจุด จุดมาร์กตรงนี้นะเพื่อนๆ
ใช่จุด mark ก็คือ
นี่คือแข็งแรงตรงนี้นะ
ตัวที่เป็นตัวคานรับนะคะ
อ่าแข็งแรง
ตรงตรงเบ้ากลางนะคะ สามารถยืนได้
อืม ไอ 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 ไอตอนนี้ไม่เท่าไหร่นะตอนลง
ใช่ ตอนลงจะยากนิดนึงต้องหาจุด
คือยางเหยียบได้นะยาง คือแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยขึ้นไปยืนนะ สี่ห้า ปีที่แล้วผมทำคลิปผมก็ขึ้นไปยืนนะ ตอนนี้มีคนมายืนแทนผมแล้วนะ
นี่ค่ะ
เอออย่างเงี้ย
บนยาง
อย่างเงี้ยมันก็ง่ายขึ้นนะ
ก็จะแข็งแรง
ข้อดีของการมีล้ออะไหล่หลัง
แข็งแรง
คือจริงๆเราก็ขึ้นไปหยิบของอะเนาะ เรา เราไม่ได้ไปนั่งเล่นเลยหรอก เราก็ไปหยิบของ
ไปหยิบของก็คืออยากจะให้ดูว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้นะคะ
แต่ตอนนี้เราแค่ ให้ดูว่ามันแข็งแรง
ก็แพทก็หนักประมาณ ห้าสิบ
อ่า ห้าสิบเก้า โอเค สวยเนาะ นี้ คันนี้ก็หาเจ้าของอยู่นะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ก็ใช้งานได้จริงสมบูรณ์สมบัติรวมถึงนี่ คันนี้
ราคา ราคา
มีตัวข้างหน้านี้ด้วย
สน็อกเกิลไว้ลุยได้
ใช่
ราคาเท่าไหร่
คันนี้ปล่อยอยู่ที่ล้านสามเก้าค่ะ
อืม
แต่แต่ถ้าเกิดใครที่สนใจจริงๆนะคะ
ราคาดี
อยากมาเป็นครอบครัว Jimny ก็กำเงินสดเข้ามาคุยกันได้เลย ราคาไม่มีปัญหามาคุยกันได้นะคะ แต่ขอคนที่สนใจจริงๆนะคะ
มีโช้ค มีสปริง คัสโก้หมดแล้ว
ใช่แต่งค่อนข้างครบเลย สามารถขับไปแบบนี้ได้เลย ออกทริปได้เลยนะคะ
เฟี้ยวอ่ะ ครบครบ
ใช่ ครบครบจบจบเลย แล้วก็ข้างในเนี่ยปกติแล้วเนี่ย จะมาเป็นเบาะผ้า แต่ว่าคันนี้พิเศษคือเขาทำหนังมาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้งานได้สบายเลยนะคะ
อืม อันนี้รถบ้านนะ ไม่ใช่รถเต็นท์นะ
ใช่
เพราะว่าอันนี้เป็นรถของรุ่นพี่ผมนะ
ทำ ใช่เนี่ยค่ะ
ซื้อใหม่ป้ายแดงมา
ใช้งานได้สบายเลยนะคะนี่
ปียี่สิบ ไมล์สามหมื่นโล
นี่ให้ดูให้ดูเลขไมล์
อืม
แล้วก็คันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะคะ ออกศูนย์ไทยเลยนะ
รถศูนย์ไทยออกมาตอนนั้นล้านเจ็ดห้า
ใช่ ทำเครื่องเสียงมาชุดใหญ่เลย
นี่ไมล์สามหมื่นสี่สิบสาม
อ่านะคะ
นี่เลขไมล์อยู่ตรงนี้
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่สำหรับใช้งานจุกจิกนะคะ เช่นพวกแป้นไฟเกียร์ที่วางแก้วที่วางของ
อืมมีไฟ เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนสีได้ไหม
ได้ตัวนี้ก็ใครที่มีรถ Jimny อยู่แล้วอยากจะ สั่งไปนะคะก็ได้นี่แบบนี้
โอ้โหเฟี้ยวเลย
แต่ว่าขอแนะนำอย่างหนึ่งว่าให้ซื้อตัวนี้ไปด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีช่อง ยู เอสบี
ยู เอสบี
อยู่แล้วก็เพิ่มได้เพราะว่าตัวนี้จะต้องต่อกับช่อง ยู เอส บีนะคะ
โอ้โหหัวเกียร์สวยแล้วเนี่ย
นี่
ครบเลยแล้วเนี่ยภายในคันนี้
เปลี่ยนได้ตามอารมณ์เลย
ที่วางแก้วเครื่องเสียงครบครบ
เปิดปิดได้ อ่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวไว้มาดู
ก็มีกล้องมาให้ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวไว้ไปดูคันอื่นบ้างนะครับ
โอเค